สามอาการดังนี้สามารถบ่งบอกได้ว่าทานมีปัญหาเกี่ยวกับมดลูกหรือมีปัญหาเกี่ยวกับก้อนเบ้าหรือสกเรชิในมดลูกอาการที่1เวลาที่ประจําเดือนมาหรือว่าก้อนที่หอบเดือนของเราจะมาเราสึกว่าปวดท้องน้อยแห้งแหงจนผิดปกติอาการที่2 เวลาที่ประจําเดือนมาแล้วมันมาบัตรงวันทีหรือว่ามันมาหลายเกินจนให้ทยเฮานี่เมือ่อยลอยพูหยิงหลายๆคนจะเป็นอยู่แล้วก็รู้สึกอารมณ์งุดงิดง่ายบ่มีเหตุบ่มีผลอยากเวียนไปทุกอย่างที่บบได้ดังใจตนเองอาการที่สเวลาที่มีเพศสัมพันธ์กับแฟนหรือว่ามีกิจกรรมกับแฟนจะรู้สึกว่าเจ็บแสกแล้วก็เป็นตกขาวเป็นคันมีกลิ่นไปพร้อมๆอันนี้โงบอกได้ว่าทานมีปัญหาเกี่ยวกับหมดรูปแล้ว เพื่อความมั่นใจให้กับเอออะไรหลายๆคนให้เขาไปเช็คเบิงให้เขาไปกวดซองคอดของเขาเบิงว่ามันเป็นแบบใดกันแท่เพื่อว่าถ้า,ามันเป็นอันตรายแก่เขาเขาจะได้แก้ปัญหาได้ไวที่สุดและอยากฝากเถึงที่มีปัญหากับก้อนเบ้าในมดลูกหรือว่ามีปัญหาเกี่ยวกับสุกแลศชีพในมดลูกน้ำทิพย์เองก็มีสมุนไพรที่จะบำบัดให้ก่อนที่จะบำบัดให้กับคนอื่นน้ำทิพย์เองก็เป็นคนหนึ่งที่มีปัญหาเกี่ยวกับก้อนเบ้าในมดลูก มีปัญหากับก้อนเบ้าในมดลูกล้มขาเป็นคันมีกินน้ําทิพย์เคยเป็นมาหมดแล้วแล้วท่านหมอกระบอกว่าให้น้ําทิพย์ผ่าตัดแต่น้้าทิพย์บริได้ผ่าตัดน้ําทิพย์กินสมุนไพรฟานาเซียและน้ําดําพัยภูมิตัวน,นี้ใส่ปรากฏว่ากินได้ทรงเดือนแล้วไปกวดไปกวดคืนก็คือก้อนเบ้าในมดลูกจะบ,บ่มมีเลยอาการตกข่าวเป็นคันก็จะบ,บม่มีตอนนี้ทรงขอดของน้ําทิพย์ อาการของน้ำทิพนั้นได้อยู่ในภาวะปกติและน้ำทิพเองก็ได้แนะนาให้กับเอ่ยเอืเอ้อยหลายหคนที่เพิ่นมีปัญหาเกี่ยวกับกอนเบาเป็น40เซนเป็น4เซนเป็น3เซนเป็น5เซนหรือว,ว่ามีปัญหากับสกลี่ชีในมะลูกก็เป็นหลายหลายคนมากินแล้วก็ปรากฏว่าอาการของกระเจ้าหันได้คลายขึ้น กวนเบ้าสุกภัลฑิตได้หลุดออกจากซองคอดอันนี้มันกะเป็นสิ่งที่สําคัญหลายที่เราจะมาเบงแยงสุขภาพภายในของผู้หญิงและในช่วงนี้ก็เป็นช่วงโควิดเนาะเป็นโอกาสดีเลยที่เราจะเบงแยงสุขภาพของเฮานี่ได้ดีที่สุดลหลายๆคนก็จะอยู่บ้านหรือว่ากักตัวอยู่ในบ้านนั่นเองสําหรับไอ้ท่านใดที่มีปัญหากับกวนเบ้าในมดลูกก็สามารถโทรเข้ามาได้ยินดีให้คาปรึกษาสุดท้ายนี้ขอกล่าวคําว่าสบายดี